สวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคน เพลีย มาค่ะ รอบดึกค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก มีหมู <laughs> ซี่โครงหมูทอด ซี่โครงหมูอ่อนค่ะ แล้วก็หมูกรอบนะคะ ทานกันเลยค่ะ ผักก็เพียบค่ะ ผักชี ผักกาดขาว นี่ที่ขาดไม่ได้คือ น้ำลายไหลทุกคน ถั่วงอกจ้า ถั่วงอกซื้อจากร้านฝรั่งเนาะทุกคนเนาะ ต้องรีบกิน เดี๋ยวเขาเหมือนเขาจะช้ำๆค่ะทุกคน มาค่ะ หอมมากเลยทุกคน ก๋วยเตี๋ยวรอบดึกค่ะ กี่ทุ่มแล้วเนี่ย 3 ทุ่มครึ่งทุกคน ไม่เป็นไร กินก่อน ลดทีหลัง <laughs> โอ้ย ร้อนทุกคน ควันออก ต้องขออภัยด้วยนะคะ นั่งเป่าก่อนค่ะ ที่ร้องก็คือ อร่อยทุกคน ปรุงได้รสชาติอย่างที่ต้องการ ทุกคน เราชอบดูดปาก ต้องขออภัยด้วยนะคะ อย่างเงี้ยทุกคน เราติดนิสัยค่ะ ฟันไม่ค่อยดี มันต้องผักชีฝอยค่ะ เสียงลูกชายนอนอยู่ข้างล่างค่ะ กะปิ จริงๆ ถ้าฟันดีเคี้ยวไว จะกินเป็นตาแซ่บกว่านี้ค่ะทุกคน อันนี้ฟันไม่ค่อยดี เสียงลูกชายอุ๊ดตัวไหน เขาชอบเลียค่ะทุกคน เลียไปทั่วค่ะ เลียตามพื้นตามขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ